ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Bbambys อีกแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปนี้แบมก็คิดว่าอาจจะมาแปลกแหวกแนวไปสักหน่อย เพราะว่าปกติแบมจะพาทุกคนไปช้อปปิ้ง unbox พาไปเที่ยวแล้วก็รีวิวสถานที่ต่างๆนะคะ แต่ว่าทุกคนรู้ไหมคะ ด้วยความที่แบมชอบรีวิวไปซะทุกอย่างเนี่ย มันกลายเป็นแหล่งต้นทุนที่ทำให้แบมสามารถเอาเงินเนี่ยไปช้อปปิ้งแล้วก็พาทุกคนไปเที่ยวได้นะคะ ซึ่งนั่นแหละทุกคนแบมก็สามารถที่จะอยากซื้ออะไรก็ได้ อยากจะกินอะไรก็ได้นะคะ คือทั้งหมดนี้มันมาจากความชอบของแบมเนี่ยแหละที่แบมชอบรีวิว แต่ว่าคลิปนี้แบมก็ขอมาฉีกแนว พาทุกคนไปรู้ trick ที่จะทำให้ทุกคนหาเงินได้ง่ายมาก โดยที่เรามีแค่มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นแล้วก็อินเทอร์เน็ตค่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้จะสอนแบบละเอียดไม่มีกั๊กแล้วแบมก็จะสอนทุกคนทุกขั้นตอนเลยนะคะ พูดมาถึงตรงนี้หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันใช่ขายตรงหรือเปล่า พี่แบมจะมาหลอกไปลงคอร์สหรือว่าจะลงอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ คือแบมทำได้จริง ๆ แล้วมันก็สร้างรายได้ให้แบมแบบเยอะมาก คือเผลอๆรายได้เนี่ยแซงงานประจำไปแล้วค่ะทุกคนพูดเลย แต่ว่าถ้าเกิดแบมแค่พูดๆอย่างเงี้ยหลายๆคนก็คงคิดว่าพี่แบมเนี่ยโม้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวแบมขอเปิดรายได้ของแบมให้ทุกคนดูก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็จะพอไปตรงนี้เลยปุ๊บ ก็จะเห็นได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้แบมทำมาประมาณน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้รายได้ของแบมแตะหลักแสนแล้วค่ะ <laughs> ทั้งหมดที่แบมได้มานะคะ แบมได้มาจากการที่แบมรีวิวแล้วก็แปะลิงก์ affiliate ค่ะ พูดเท่านี้อาจจะงงนะทุกคน เดี๋ยวแบมจะมาขยายความให้ทุกคนฟังกันนะคะ affiliate คืออะไร แบมเชื่อนะคะว่าหลายๆ คนก็คงเคยได้ยินคำว่า affiliate มาแล้ว affiliate ก็คือการที่เราเนี่ยรีวิวสินค้าแล้วก็แนบลิงก์ไว้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดมีคนซื้อไปเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นก็เหมือนเราเป็นนายหน้าหรือว่าพ่อค้าคนกลางนะคะ ถ้าเกิดเราแนะนำของอย่างหนึ่งปุ๊บแล้วเราก็จะได้ค่าแนะนำไปนั่นเอง ถ้าเกิดมีคนมาซื้อของชิ้นนี้ แต่ว่าถ้าเกิดได้แค่นี้แบมก็คงไม่มาแนะนำทุกคนหรอกค่ะ เพราะหลายๆคนก็คงคิดอะสิว่าแบบหนูไม่ใช่เน็ตไอดอลหนูไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์คนติดตามหนูมันน้อยมาก แล้วอย่างนี้ใครจะมากดซื้อของหนูคะพี่แบม แต่สำหรับ Shopee นะคะแบมบอกเลยว่าไม่ต้องมีคนซื้อสักคนเราก็สามารถได้เงินเลยค่ะ แล้วก็แอบกระซิบไว้ด้วยนะทุกคนว่าไม่ใช่แค่หลักร้อย แต่ว่าเป็นหลักพันค่ะ เราจะทำได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องนะคะ แบมขอมาพูดถึงสิ่งที่แบมชอบในตัว Shopee Affiliate แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะแนะนำแล้วก็ encourage ให้ทุกคนไปทำกันนะคะ หนึ่ง. สร้างรายได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยสัก หนึ่ง บาท ก็คือเงินทุนศูนย์บาทเราก็สามารถเริ่มได้เลยค่ะ ซึ่งในที่นี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องสต็อก เราไม่จำเป็นจะต้องบริหารหน้าร้านหรือว่าทำร้านของเราในออนไลน์ อันนี้ก็ไม่ต้องเลยนะ หรือแม้กระทั่งการทำตลาดยิง ad อะไรอย่างนี้ ไม่มีไม่ต้องไม่ require สักอย่าง คือขอแค่เรามีโซเชียลมีเดียสักช่องทางหนึ่งช่องทางเดียวก็ได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter ก็ได้นะคะ ก็คือรีวิวแบบของที่เราถนัดเนี่ยสารพัดสิ่งเลยที่มันมีอยู่ใน Shopee ลงในแพลตฟอร์มนั้น โดยการแนบลิงก์ของเราไว้ คือมันแบบ easy มากๆ อย่างที่สองก็คือแบมรู้สึกว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ ขอแค่เรามีมือถือกับอินเทอร์เน็ตอย่างที่พูดไปข้างต้นก็สามารถที่จะสร้างบัญชี Shopee สามารถทำได้เลยค่ะ ทุกคนที่มี สาม อย่างนี้คือทำได้แน่นอน แล้วของที่เราจะนำมารีวิวนะคะ ก็ไม่จำเป็นด้วยนะทุกคนที่เราจำเป็นจะต้องซื้อจากแอป Shopee เท่านั้น คือเราสามารถเอาของที่เรามีอยู่แล้ว หรือว่าจะไปซื้อตามห้างอะไรเงี้ยเราสามารถเอามารีวิวได้หมดเลยนะคะ ขอแค่ของนั้นมีขายอยู่ใน Shopee คือเป็นสิ่งเดียวกันที่มีขายอยู่ใน Shopee อะทุกคน เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ลิงก์นั้นที่ Shopee มีขาย แล้วก็เอามาแปะกับรูปสินค้าที่เรามีอยู่แล้วอ่ะก็สามารถได้ค่าคอมมิชชั่นไปได้เลยนะคะ ถ้าจะให้แนะนำนะว่าจะเริ่มเป็นแนวไหนก็เอาเป็นแบบอย่างที่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัดเลยค่ะ สมมุติเราชอบแบบออกกำลังกายเงี้ยเราก็แนบตัวเวย์โปรตีนแนบตัว weight แนบตัวเสื่อโยคะ หรือว่าถ้าเราแบบมีน้องสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปซื้อปลอกคอของน้องอันใหม่มาแล้วก็แค่กดแนบคือมันแบบเลือกได้หมดเลยทุกคนเพราะว่า Shopee เขามีขายทุกอย่างนะคะ แบมก็จะทำคลิป haul ใช่ไหมเพราะแบมชอบซื้อเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ ไอ จี แบรนด์ Shopee ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันคือแบมก็ชอบเอามา haul แล้วก็แต่งตัวให้ทุกคนดู แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแนวนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่างประเทศซะบ่อยยังลงคลิปไม่หมดเลยค่ะ คือพอแบมลง YouTube แบบ haul เสื้อผ้าใช่ปะ unbox แบมก็ใส่ไว้ใน description box ว่าแบบเสื้อตัวนี้พิกัดตรงนี้คือมันเป็นการ tie-in ที่แบบเนียนมากทุกคน คือนอกจากเราจะได้รายได้จาก YouTube แล้วเรายังสามารถได้ค่าคอมมิชชั่นบวกเข้าไปอีกเด้งอีกอะเราก็ได้ค่าสปอนเซอร์อีกคือแบบคุ้มสุดๆ แล้วอีกจุดที่แบมชอบนะคะ ก็คือเราสามารถเลือกแพลตฟอร์มที่เราถนัดได้ค่ะ บางคนอาจจะไม่มี YouTube หรือ TikTok เราก็สามารถลง ไอ จี ได้ หรือบางคนชอบทำคลิปยาวๆแบบ YouTube ก็ทำแบบที่แบมบอกก็คือใส่ไว้ใน description box นะคะ อย่างสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็คือการเข้าร่วม mission แล้วก็ภารกิจจาก Shopee Affiliate ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าหลายๆ คนอาจจะคิดว่าตัวเองไม่ได้ดังคน follow ไม่เยอะแล้วใครจะมาซื้อหนูคะพี่ ซึ่งแบมบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าจะยังไม่มีคนมาซื้อของเราสักชิ้น ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำ mission ได้เนี่ยก็คือสามารถรับเงินไปได้ชิวๆเช่นกันค่ะ mission คืออะไร mission ก็คือกิจกรรมนอกเหนือจากการที่เราเอาคัดลอกลิงก์เนี่ยไปแปะแหล่งโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่ Shopee เขาได้จัดขึ้นมานะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราทำ complete ในแต่ละอันต่างๆ ก็จะได้จำนวนเงินที่แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมี mission อะไรมั่ง ก็เข้าไปที่ฉันเลยนะคะ แล้วก็เลือกโปรแกรม Affiliate เหมือนเดิม ด้านบนเนี่ยจะมีแถบเขียนอยู่ว่า Shopee Affiliate Mission พอคลิกเข้ามาเนี่ยก็จะมี mission ให้เราทำเพียบเลยทุกคน ซึ่งถ้าเกิดเราทำ mission ได้แต่ยังไม่ได้สมัคร Shopee Affiliate เนี่ยก็จะไม่ได้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นไปสมัครกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแบมจะอธิบายคร่าวๆในแต่ละ mission ให้ฟังนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเข้าร่วม training Affiliate Program ก็คือเขาจะมีสอนทำ Affiliate ทุกวันอังคารตอนหกโมงนะคะ ถ้าเกิดเรากดเข้าร่วมแล้วก็นั่งดูจนจบเนี่ยก็ได้รับเงินไปเลยทุกคน ต่อมาก็คือการโพสต์โปรโมท Shopee Affiliate ครบ สี่ โพสต์นะคะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราคัดลอกลิงก์ของสินค้าเราเนี่ยเราก็ไปโพสต์ตามโซเชียลมีเดียแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็นำมา submit form ของเรา ครบ สี่ ครั้งปุ๊บก็ได้รับเงินไปเลย สองร้อย บาท แล้วก็ถ้าเกิดส่ง สิบเอ็ด โพสต์ก็จะได้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ส่ง สิบห้า โพสต์ก็ได้ เจ็ดร้ ร้อยห้าสิบ บาท เขาให้เยอะมากจนแบมยังตกใจเลยทุกคน พันห้าร้อย บาท แค่เอาไปโพสต์เองไม่ต้องมีคนซื้อก็ได้ แล้วก็ยังมีอีกหลาย mission เลยนะคะ ให้เราร่วมสนุกทุกคนก็ลองไปเลื่อนๆดูกันก่อนก็ได้ค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะมาพูดถึงการสมัคร Shopee Affiliate นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคย sign up Shopee Affiliate นะคะ สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามไปพร้อมๆแบมได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีบัญชีแล้วนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ทุกคนเพื่อ skip ไปยัง trick การสร้างรายได้จาก Shopee Affiliate ได้เลยนะคะ trick นั้นแบมก็จะมาบอกเทคนิคที่แบมรู้สึกว่ามันปังได้เงินง่ายต่างๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำก็หยิบมือถือขึ้นมาทำพร้อมกันได้เลย ขั้นตอนสมัครก็จะง่ายมากๆนะคะทุกคน แล้วก็เข้าไปใน Shopee เลยปุ๊บ แล้วก็เลือกปุ่มฉันตรงขวาล่างของรูปคนนะคะ จากนั้นเราก็กดปุ่มโปรแกรม Shopee Affiliate แล้วก็กดเลือกเป็น Influencer Program นะคะ ซึ่งเนี่ยเราก็จะเป็นเหมือน Influ ท่านหนึ่ง แค่สมัครตรงนี้ก็ได้เป็น Influ แล้ว <laughs> พอสมัครเสร็จปุ๊บเราก็กรอกข้อมูลเบื้องต้นต่างๆ ชื่อเบอร์โทร หลังจากนั้นเราก็ต้องรอทาง Shopee เนี่ยตรวจสอบข้อมูลภายใน หนึ่งถึงสอง วันนะคะ แล้วพอเราได้รับ approve ปุ๊บ เราก็สามารถ copy link ไปแปะแล้วก็กรอก payment เตรียมรับเงินได้เลยค่ะ ในส่วนของการแปะลิงก์นะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยทำเราก็สามารถ search ข้างบนเลยตรงแท็บบาร์ของ Shopee ได้เลยนะคะ กดเลือกสินค้าที่เราคิดว่าอันนี้แหละที่เราจะเอาลิงก์ของเขาอะมาแปะในของเรา แล้วก็กดลูกศรอันนี้เพื่อคัดลอกลิงก์แล้วก็เอาไปแปะตาม ไอ จี Story Facebook เอ่อ YouTube Description Box ได้หมดเลย แล้วก็มาถึงประเด็น trick การสร้างรายได้จาก Shopee Affiliate นะคะ ซึ่งอันนี้แบมคิดว่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอบทนี้มามาก โอเค แบมจะมาอธิบายเลย อย่างแรกนะคะ คือเลือกสินค้าให้เหมาะสมกับเรา แล้วก็เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ง่ายๆเลยทุกคนก็แค่แบบเลือกสินค้าที่เราคิดว่าเราถนัดหรือเราชอบ อันนี้อย่างแรกอันนี้สำคัญมาก คือถ้าเราไม่ถนัดสิ่งนี้หรือเราไม่ได้ชอบสิ่งนี้มันค่อนข้างยากนะคะ ซึ่งถ้าเกิดบางคนบอกว่าแบบพี่แบมหนูไม่รู้ว่าหนูจะรีวิวอะไรดี ไม่รู้ว่าหนูชอบอะไรเป็นพิเศษ ก็คือให้เราลองรีวิวไปหลาย ๆ อย่างก่อนนะคะ ก็แบบครีมวันนี้ก็ลองถ่ายครีมที่เราใช้ปุ๊บอ่ะลองถ่ายเสื้อผ้าที่เราใส่ คือมันทำทำไปทุกคน คือมันไม่มีใครรู้ตั้งแต่ครั้งแรกหรอกว่าเราอยากจะทำอะไรขนาดนั้น เราลองทำไปนะคะ แล้วสักพักเราก็จะเริ่มจับจุดได้ว่า เออสิ่งนี้เราสามารถ present นำเสนอได้ดีนะคะ อีกอย่างนะคะคือการศึกษาว่าคนที่ follow เราเนี่ยพวก follower ของเราเนี่ยเขาชอบอะไรแบบไหน นอกจากที่จะต้องศึกษาสิ่งที่ตัวเองชอบแล้ว ก็ต้องศึกษาด้วยนะคะว่าฐานกลุ่มลูกค้าที่เราจะ present ข้อมูลตรงนี้ออกไปอ่ะเขามีความชอบในอะไรที่มัน relate กับตัวเรา อย่างเช่นสมมติว่าเราลงรูปออกกำลังกายบ่อยอย่างเงี้ยแล้วคนกดไลค์เยอะคน reply มาเยอะ แล้วก็ลองคิดดูไหมว่าถ้าเกิดเราเอาแบบ sport bra ที่เราใส่ออกกำลังกายหรือ leggings อย่างเงี้ยมารีวิว อันนี้อาจจะมีผลทำให้คนอยากซื้อมากๆก็ได้นะ เราอาจจะออกกำลังกายเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วทุกคนแล้วก็หยิบสิ่งนั้นมาเพราะรู้สึกว่า engagement มันดีกระแสตอบรับมันดี หรือว่าถ้าเกิดเราเป็นพวกแบบชอบทำอาหารชอบถ่ายลง แล้วคนก็ชอบมาคอมเมนต์แบบน่ารักน่ากิน เราก็ลองมารีวิวแบบพวกจานชามเซรามิกน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยแบมว่าอย่างนั้นนะกระแสตอบรับอาจจะดีด้วยซ้ำตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเสนออะไรที่ตอบโจทย์ผู้บริโภค ตอบโจทย์pain point ของเขาหรือว่าถูกใจเขาเขาก็พร้อมที่จะมาซื้อ Product ของเรานั่นเองทุกคน อย่างที่ สอง ก็คือการรีวิวอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็จริงใจนะคะ ซึ่งแบมรู้แหละมันอาจจะฟังดูแบบ so cliche so basics everyone says this อะแต่ว่า คือมันจำเป็นจริงๆหนึ่งคือมันเป็นจรรยาบรรณของผู้ที่จะต้องนำมารีวิวด้วยแหละ การที่เราเอาของมารีวิวโดยการตัดสินใจของเราเองอะคือเราก็ไม่ควรที่จะเลือกของที่มันแบบไม่โอเคมาปะคือถ้าเรา test แล้วมันไม่ดีก็ไม่ใช่ว่าเราจะหยิบของทุกอย่างที่เรามีมารีวิวไปซะทุกอย่าง คือมันไม่ใช่ เราก็ต้องเลือกก่อนว่าแบบเออสิ่งนี้เราคิดว่าดีนะสำหรับตัวเราแล้วเราก็อยากจะ present สิ่งนี้ไปให้ผู้บริโภค คือแบมก็คัดทุกครั้งนะคะ ในการเลือกสินค้ามาลงในช่องแบม เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ follower ของแบมไปซื้อตามแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยครั้งหน้าก็คือเขาก็ไม่ได้อยากจะซื้อตามเราแล้วนะทุกคน ความน่าเชื่อถือเนี่ยทุกคนมันสร้างยาก แต่ว่ามันถูกพังได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราคิดดีๆในการเลือกสินค้าที่จะมานำเสนอดีกว่าค่ะ trick ที่ สาม ก็คือการรีวิวแบบป้ายยานะคะ คือบางทีการที่เรามารีวิวแบบอวยไส้แตกแบบโอ้โห มันดี มันเลิศ มันแบบปังที่สุดอะไรแบบเนี้ย คือทุกคนเขารู้อยู่แล้วว่าแบบสปอนเซอร์จ้างเรามา พอเขารู้ว่าแบบเนี่ยคือสปอนเซอร์คลิปเขาก็พร้อมที่จะโอเค เลื่อนผ่านกดผ่านไปไม่ได้สนใจ เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าสปอนจ่ายมาให้เราพูดตรงเนี้ยง่ายๆเลยทุกคนแล้วก็นำเสนอไปแบบโอเค แบบเพื่อน sis มีเรื่องที่จะมาป้ายยาทุกคนเราอยากจะมาบอกต่ออันนี้อะไรแบบเนี้ยคือมันดีมากกว่าการที่แบบโอเค ฉันจะขายเธอสิ่งนี้มันดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่เราพูดแค่สิ่งที่เราชอบอย่างเงี้ยบางทีแบบมันอาจจะโดนใจมากกว่าก็ได้ค่ะ ต่อไปก็คือการเลือกแพลตฟอร์มให้เหมาะสมกับเรานะคะ ไม่ว่าแพลตฟอร์มแบบไหนอะทุกคนสไตล์คนชอบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ อย่าง ไอ จี อย่างเงี้ยคนก็คาดหวังที่จะเข้ามาดูรูปสวยๆใช่ปะเราก็จำเป็นที่จะต้องถ่าย Product ให้ออกมาสวย ถ้าเกิดเราเป็นคนถ่าย Product สวยถ่ายรูปสวยอย่างเงี้ยก็คือ ไอ จี เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Post ไอ จี Story อย่างเงี้ยได้หมด ส่วนอย่าง Facebook คนก็อาจจะชอบอ่านโพสต์กันมากกว่า แล้วก็จำเป็นจะต้องเรียบเรียงข้อความให้มันดี ให้มันดูเป็นแนวป้ายยาไม่ดูขายตรงเกินไป เว้นวรรคให้มันพอดีนะคะ แล้วก็มีการเคาะ space bar แบ่ง paragraph มั่งเพราะคนก็ไม่ชอบอ่านเป็นพืดๆหรือว่าแม้กระทั่ง YouTube ทุกคนแล้วก็ต้องนำเสนอมาในสไตล์ที่แบบเป็นเราเอง แล้วก็รู้สึกว่าแบบนั้นเรา present ออกมาได้ดี โดยที่ไม่ดู hard sell เกินไปนะคะ แต่สำหรับแบมนะ ถ้าเกิดให้แบมแนะนำแบมรู้สึกว่าแพลตฟอร์มที่ effective ที่สุดก็คือน่าจะเป็น ไอ จี Story ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนเขาก็ชอบอะไรที่มันแบบปุ๊บปั๊บสดใหม่แบบโพสต์แล้วลงเลย โดนใจเขามากกว่า มันรู้สึกถึงความ fresh คอนเทนต์ใหม่ นอกจากนั้นนะคะแบมก็รู้สึกว่าคนที่มา follow ไอ จี เราอะคือคนที่เขาอยากติดตามเราจริงๆอะแบบอยากรู้เรื่องเราจริงๆ ถ้าเกิดเทียบกับ Facebook แบบเนี้ยคือเราก็ไปกดไลค์หลายเพจมาก ถูกไหม แล้วก็เห็นเพจอะไรน่าสนใจแล้วก็กดไลค์ไปทั่วกด follow ไปทั่วไม่เหมือน ไอ จี ที่เราต้องคิดว่าแบบถ้าเกิดเรา follow เขาไปจำนวน following เรามันจะมากขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราก็จำเป็นจะต้องกดแค่คนที่เรารู้สึกว่าอืมเราอยากติดตามเขา และที่สำคัญคือมันง่ายแล้วก็มัน real ด้วยค่ะทุกคนเราไม่จำเป็นจะต้องเอารูปมาใส่กรอบใส่ text อะไรมากมายแล้วแค่แชะลง story แล้วก็พิมพ์ตาม text ที่เขามีให้อะมันแบบดู real จะตายอันนี้แบบแนะนำมากเลยนะคะ ต่อมาก็คือการเลือกสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงๆนะคะ ก็คือให้เรารีวิวสินค้าที่เป็น extra com นั่นเอง สินค้า extra com นะคะก็คือสินค้าที่มีคอมมิชชั่นสูงมากกว่าสินค้าปกติบางชิ้นเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งสมมุติว่าเราขายของได้พันบาทปุ๊บหกร้อยบาทก็จะเด้งเข้าบัญชีเราเลยค่ะ ปังปะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดทุกคนอยากรู้ว่าสินค้า extra com เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันไปเลยดีกว่า เราก็คือเข้าไปในแอป Shopee เลย หลังจากนั้นก็กดเลือกโปรแกรม Affiliate แล้วก็จะเห็นแท็บที่เขียนว่า extra com หรือค่าคอมพิเศษค่ะ แล้วก็เลื่อนมาทั้งหมดเลย แล้วก็จะเจอสินค้าทั้งหมดที่แบบค่าคอมสุดปัง แล้วข้างใต้สินค้านะคะเขาก็จะเขียนว่า ถ้าเกิดเราขายได้ชิ้นหนึ่งเนี่ย เราจะได้คอมกี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเราก็เลือกสินค้าที่เราจะรีวิวปุ๊บ แล้วก็กดปุ่มแชร์เพื่อสร้างรายได้ เราก็คัดลอกลิงก์ไปแปะตามช่องทางโซเชียลมีเดียที่ทุกคนถนัดเลย หลังจากนั้นเราก็จะได้ค่าคอมแบบสูงๆไปเลยทุกคน ซึ่งเท่าที่แบมพูดมาทั้งหมดนี้หลายๆคนก็คงรู้แล้วนะคะว่า Shopee Affiliate เนี่ยให้ประโยชน์เราได้มากขนาดไหน ยิ่งเราเป็นสายรีวิวด้วยเนี่ยยิ่งคุ้มเลยนะคะ แบมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากให้แบมทำคลิปแนวไหนก็เม้นต์มาได้นะคะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย